นับวันรอคอยกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The หนึ่ง เอส ที World Tour Area ห้าสิบสอง ของศิลปินชาวไทยที่ดังไกลถึงต่างประเทศ แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือ แบมแบม จี โอ ที เจ็ด ล่าสุดบินลัดฟ้ากลับเมืองไทยอ้อนอากาเซ่พร้อมเปิดเซอร์ไพรส์กลางงานแถลงข่าว BAMBAM Press Conference นอกจากจะจัดเต็มเนรมิตความสนุกครั้งแรกผ่านทั้งเสียงร้อง เต้นและแรปหลังจากปล่อยมากว่า สาม อัลบั้มแบบอัดแน่นแล้วยังเปิดเซอร์ไพรส์เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ มาร์คต้วน มาร์คตวน เพื่อนร่วมวง จี โอ ที เจ็ด ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งมี World Tour ไปเช่นกัน เรียกเสียงกรี๊ดถูกใจอากาเซ่แบบที่สุด ที่มาของแขกรับเชิญคนนี้แบมแบมได้กล่าวว่า คุยกันมานานมาก ถึงขั้นที่มาร์กยอมเลื่อนงานให้ ต้องมารอดูว่าความพิเศษมันจะมีอะไรบ้าง ยังไม่อยากพูดเยอะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ธันเดอร์โดมสเตเดียม ธันเดอร์โดมสเตเดียม และรอติดตามรายละเอียดอื่นๆ รวมถึงรายละเอียดการขายบัตรเพิ่มเติมได้ที่